เชิญร่าง พระราชบัญญัติของท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ แถลง หลักการเหตุผลครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา กับผมได้รับมอบหมายจาก ท่านกาญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา และสสจังหวัดสุพรรณบุรีอีกสองท่าน ที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยจำนวนมาก นั่นก็คือท่านสสนพดลมาศรีและท่านสสเสมอกันเที่ยงธรรม ให้เป็นผู้เสนอพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล ฉบับที่พ.ศ. โดยมีหลักการ คือการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพ.ศ. 2527 โดยแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่าน้ำตาลทราย และผลพลอยได้ และเพิ่มบทนิยามคำว่าน้ำอ้อยและเอทานอลนะคือแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 4 ของพรบอ้อยและน้ำตาลทรายพุทธศักราช 2528 ผมคงไม่ต้องอ่าน คำนิยามที่ผมแก้หรือเพิ่มเติมเพราะว่ามีสมาชิกที่เสนอพระราชบัญญัติดังกล่าวได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ผมจะเสนอเหตุผล คือ เพื่อความเป็นธรรม ระหว่างการแบ่งผลประโยชน์ 70-30 ให้เกิดความเป็นธรรมต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้มากยิ่งขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อสักครู่นี้ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหายครับท่านวีรกรคำประกอบได้พูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้เห็นภาพไปแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 3 4 5 ปีเนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั้นประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจริงๆครับ เราจะดูได้จากไหนครับ ดูได้จาก การที่หลังจากมีการเลือกตั้งแล้ว ญัตติหนึ่ง ซึ่งเป็นญัตติแรกของสภาแห่งนี้ หลังจากเราเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2562 เลือกเสร็จแล้วญัตติแรกมีผู้เสนอในสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติแห่งนี้เนี่ยนะครับเสนอรวมกันทั้งหมด 13 ฉบับด้วยกันคือญัตติการแก้ไขปัญหาราคา ผิดผล การเกษตรตกต่ำราคาตกต่ำนะครับ เราได้มีการอภิปรายญัตติดังกล่าวเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2562 อภิปรายกันอยู่2 สัปดาห์ครับ อภิปรายกัน3 วัน คือวันที่ 27 มิถุนายน วันที่ 3 กรกฎาคมและ 4 กรกฎาคม เป็นที่มาของการตั้งกรรมาธิการ วิสามัญ เพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำโดยมีท่านวีรกรคำประกอบเป็นประธาน และตั้งอนุ คณะกรรมาธิการขึ้นชุดหนึ่งนะ โดยมีท่านนายแพทย์ สุรวิทย์คนสมบูรณ์เป็นประธานอนุกรรมาธิการศึกษาแก้ไขปัญหาเรื่องราคาอ้อยตกต่ำ นะ สภาได้พิจารณาแล้วเนี่ยนะครับมีเอกสารสรุปผลของการประชุม ศึกษาปัญหา ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำเล่มหนาเล่มหนึ่งครับซึ่งเป็นคัมภีร์ที่หลายๆฝ่าย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็นำมารายงานต่อสภาว่ารัฐบาลได้ไปดำเนินการอะไรบ้าง ในข้อเสนอของกรรมาธิการวิสามัญชุดดังกล่าวท่านประธานครับนี่จะเห็นได้ว่าอ้อยมีปัญหามาหลายปีแล้วครับ ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากนั้นครับ หลังจากมีการตั้งกรรมาธิการสามัญ ขึ้นมา35คณะ คณะหนึ่งก็คือคณะ กรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผิดผลเกษตรกรรม นะ ซึ่งมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรรมาธิการทั้งหมด15ท่านเนี่ยนะครับ ได้หยิบยกการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยขึ้นมาพิจารณากี่ครั้งครับท่านประธานทั้งหมด5ครั้งด้วยกันครับ ร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครั้งแรก ท่านประธานครับก่อนที่จะ พูดถึงการทำงานของกรรมาธิการเนี่ยนะครับความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ผมเนี่ยนะครับในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากทางพรรคชาติไทยพัฒนาได้เสนอแก้ไขพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย เราพิจารณา 27 มิถุนาในสภานะครับวิสามัญ วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 เนี่ยนะครับ ผมได้เสนอพระราชบัญญัติแก้ไข พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายขึ้น กรรมาธิการสามัญของสภาพิจารณากัน5ครั้งครับ ครั้งแรกวันที่ 30 ตุลาคม 2562 เราพิจารณาแก้ไขโดยเชิญ ส่วนเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ท่านมนตรีคำพลนะครับสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยท่านปรเมศโพธารกุลที่นั่งอยู่ เป็นผู้หนึ่งที่เสนอกฎหมายภาคประชาชนเข้ามาสู่การพิจารณาของสภา จำนวน 17,839 ท่านเนี่ย รวมอยู่ด้วยครับนะสหพันธ์สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยท่านสุวิทย์พันวิทยากูลนะครับ รวมทั้งท่านอนันต์ผลอำนวย ให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยปีนั้นขอรัฐบาลไป 10,000 ล้านบาทต้องขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับได้ผลักดันจนสำเร็จนะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้เงินช่วยเหลือ 10,000 ล้านบาท มาครั้งต่อมาเนี่ยนะครับ เราพิจารณากันวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 ท่านสุเนศวังการนายกสมาคมส่งเสริมอาชีพการเกษตรสุพรรณบุรี และคณะเนี่ยนะครับได้เสนอมาว่า เกษตรกร ชาวไร่อ้อยประสบปัญหาภัยแล้งผลผลิตไม่ได้เลยนะครับขอให้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับเราก็ เสนอต่อไปแล้วก็วันที่ 18 มีนา ก็มีการพิจารณาผลักดัน ให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจำนวน 10,000 ล้านบาทโดยแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันคือ 6,500 ล้านกับ 3,500 ล้านรัฐบาลนำ 3,500 ล้านไปช่วยเกษตรกร และแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศก็คือไปช่วยอ้อยไฟไหม้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นว่า ได้พยายามดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตลอดมา 14 สิงหาครับท่านปรเมศ โพธารกุลขออนุญาตเอ่ยนามอีกสักครั้งครับกับท่านพนมตะโกเมืองก็ได้เข้ามา ร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างยั่งยืนในเรื่องต่างๆการจัดตั้งศูนย์เครื่องจักรกลและเทคโนโลยีต่างๆนี่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็พยายามช่วยทุกประการให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย เห็นไหมครับว่า กรรมาธิการวิสามัญได้ช่วยส่วนหนึ่ง กรรมาธิการสามัญได้ช่วยส่วนหนึ่งผมได้จัดสัมมนาครับท่านประธานที่เคารพครับ จัดสัมมนาที่ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีท่านรัฐมนตรีประภัส โพธสุทนไปเป็นประธานเปิด ที่ตำบลบ่อสุพรรณนายกธนวรรณตันติเกษตรกิจเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้สถานที่ จัดสัมมนาครั้งนั้นท่านประเมศอีกเช่นเดียวกันครับในฐานะที่รับผิดชอบดูแลภาคกลางโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีท่านพนมก็มาเป็นวิทยากรให้ในวันนั้นด้วยก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาล ผมเห็นด้วยกับท่านวีรกรคำประกอบเมื่อสักครู่นี้ สำคัญที่สุดว่า ท่านช่วย 10,000 ล้านแล้ว ท่านช่วย 6,500 บวก 3,500 แล้ว 1,500 รวมเป็น 10,000 ล้านแล้ว เกษตรกรเขาต้องการขณะนี้เนี่ยนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง การที่รัฐบาลไปประกาศ ใช้มาตรา 44 คำสั่งที่ 1/2561 ครับ ไปยกเลิก โกต้ากอ ลอยตัวราคาน้ำตาลทราย ซึ่งมันเป็นปัญหาถึงการดั้มราคาน้ำตาลทรายเป็นผลต่อไปถึงราคา ในการแบ่งผลประโยชน์ 30-70 ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยเขาอยากได้ส่วนนี้คืนมาครับ5 บาทเนี่ยนะครับเขาอยากได้เข้ากองทุนให้มีการกองทุนอ้อยและน้ำตาลกลับคืนมาครับผมเห็นด้วยกับท่านวีรกรคำประกอบเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าตรงนี้จะตรงประเด็นมากที่สุดท่านประธานครับ รัฐบาลก็ช่วยเหลือหลายประการมาปีนี้ครับประสบปัญหาใหม่ ผมจะอนุญาตให้ข้อมูลท่านประธานดังนี้นะครับ ปี 60/61 มีอ้อยเข้าหีบ134 ล้านตันเอาตัวเลขตรงๆเนี่ยนะครับ ปี 61 ถึง 62 มีอ้อยเข้าหีบ130 ล้านตัน ปี 62/63 มีอ้อยเข้าหีบเพียง 74.89 ล้านตัน มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะประสบปัญหาภัยแล้ง ปี 63 และ 64 เนี่ยกำลังจะถึงเนี่ยนะ จะมีอ้อยเข้าหีบเพียง 65 ถึง 66 ล้านตันเท่านั้นเอง อย่างที่ท่านวีรกรได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่เขาเลิกกันแล้วครับ ทนไม่ไหวครับ ที่จะขาดทุนที่จะ ประสบปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะ ลำบากเหลือเกินขณะนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่ปลูกอ้อยเนี่ยนะครับเคยมีถึง12 ล้านไร่ ปัจจุบันเหลือพื้นที่ปลูกอ้อยเพียง 8.7 ล้านไร่เท่านั้นเอง ต่ำที่สุดในรอบ10 ปีครับท่านประธานที่เคารพครับนะสิ่งเหล่านี้จึงจะเป็นต้องมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยเร่งด่วน ท่านวีรกรพูดถึงราคาตลาดโลกน้ำตาลทรายขณะนี้เหลือเพียง 12 ถึง 13 เซนต่อปอนด์เท่านั้นเอง ถ้าจะให้เกษตรกรได้ 1,000 บาท ต่อตันแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องราคาตลาดโลกน้ำตาลทรายต้องขึ้นไปถึง 17 เซนต่อปอนด์แหละครับผม แล้วจะทำยังไงครับท่านประธานที่เคารพครับ จากปัญหาดังกล่าวเนี่ยยังมีปัญหาอีกมากมายที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยเขาเรียกร้องไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษี ความหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกสารเคมี3ชนิดเนี่ยนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนการลงทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับการปรับปรุงพันธุ์อ้อยนะครับ การเพิ่มการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพเคมีชีวภาพพลาสติกชีวภาพ รัฐควรจะเร่งสนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับต้องทำอย่างครบวงจรจึงจะสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ดำรงชีพอยู่ได้ สุดท้ายครับ ผมขอความกรุณาจากสภาแห่งนี้ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติท่านพิจารณา แก้ไขปัญหา ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำแล้ว วิสามัญกรรมการกรรมาธิการสามัญของผมช่วยมา5 ครั้งแล้วนะครับวันนี้ท่านร่วมกันอีกสักครั้งเถอะครับ เราพิจารณาพระราชบัญญัติ8 ฉบับด้วยกันในวันนี้พรบแก้ไขพรบอ้อยและน้ำตาลทรายขอท่านได้กรุณาสนับสนุนทั้ง8 ฉบับด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ